นี่เราไปแลผักหัวเขียว เอ้ย ไม่ใช่ อะไรนะ เขือยาวกันนะครับ นี่คือต้นอ่อนของมันนะครับ นี่คือทุ่ง <laughs> นี่คือโชน
ครับ อันนี้คือต้นยาวนะ แต่ไม่ใหญ่ อันนี้
อันนั้นมันอยู่ใต้
อันนี้เป็น
ขึ้นเลย
อันนี้เป็นต้นใหญ่มากเลยครับ แบบไซส์ใหญ่มากเลย อันนี้ครับ นี่คืออันเล็ก นี่ อันนี้อันใหญ่ อันนี้อันใหญ่ นู่นต้น ตรงนู้นก็มีนะ แต่ว่าไม่เดินไปเพราะว่า
เหยี่ยวนกเหยี่ยว
กลับมาแลนกเหยี่ยวนะเนี่ย
เหยี่ยว
มันข้ามมาแล้ว ผมมาแลนกเหยี่ยวแล้ว เดี๋ยวไปกรอกสารก่อนเลย อันนี้ไม่รู้เมื่อกี้มันอยู่ไหน อันนี้ไม่เกี่ยวนะ เดี๋ยวไปก่อน ไปก่อน ตรงนี้ใครจะข้ามก็ข้ามได้เลยนะครับ แต่ว่าดูดีๆ นะครับ เผื่อมีอะไรดีๆ ครับ
ตาแค่หนึ่งสามบองเลย
ครับ ก็นะครับ ก็นกเหยี่ยวตอนนี้เข้าบ้านเรา แต่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้เพราะโทรศัพท์มันอยู่ที่ มือถือมันอยู่ที่แม่นะครับ ตอนนี้นะมันไปแล้วครับ ผมเดินไปให้นะครับ แล้วก็ผมออกมาดูนกเหยี่ยว แล้วก็มันไม่มีครับ มาดูครับ
เหยี่ยวมัน
ครับ มันไม่มีนกเหยี่ยวจริงๆ เลยครับ มันเข้าไปในบ้านผมแล้วครับ นี่ครับ
มัน
ครับ นี่ครับ มีผักกาดอยู่ตรงนี้